สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถไว้ใช้ในเมืองหรือว่ารถใช้ในครอบครัวแบบประหยัดน้ำมัน วันนี้จัดมาให้นะคะกับ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ 1.2 นะคะตัว Entry คันนี้เลย ได้รถปี 2021 นะ ใครอยากได้ใครมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับยาที่บริษัท Thorauto เช่นเคยนะคะ วันนี้มากับรถประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะที่สำคัญได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วย คันนี้ได้รถปี 2021 ตัวรถสีเทานะคะ กระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้นะ ตัดเส้นโครเมียมทำให้ด้านหน้าของตัวรถดูดุดันนะคะสำหรับไฟด้านหน้า เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ไฟเลี้ยวในโคมเรียบร้อยแล้ว ล้อนะคะเป็นล้อกระทะสวยๆ มาพร้อมยางกู๊ดเยียร์ไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถนะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะแท้เดิมโรงงานทุกจุดโลโก้โตโยต้ายังอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นออกรถกับบริษัท Thorauto ไว้ใจเราได้เลยนะคะ รถสวยแน่นอนการันตี และดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะหรือให้ดูกันเลยนะเม็ดอาร์ตนะคะ สร้างโดย robot สวยๆ แบบนี้ยังเรียงสวยอยู่ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะ รถสวยการันตีภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังตึงๆ สวยๆ เลย พวงมาลัย multifunction ควบคุม control ต่างๆ เปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้ ในส่วนของ CD นะคะ FM AM AUX เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้เล่นได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกสวยๆ เลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้น ไปกันต่อที่ห้องโดยสาร ห้องโดยสารนะคะ นั่งได้ 3 คนนั่งได้นะคะ เบาะหนังตึงๆ สวยๆ เลย หัวไม่ชนหลังคา เข่าไม่ชนเบาะด้านหน้าแน่นอนนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถไว้ หารายได้เสริมหลังเลิกงานนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะ ไปวิ่งแอปต่างๆนะคะ เหลือแล้วก็ได้ดีด้วย เพราะว่าเป็นรถประหยัดน้ำมัน แล้วก็นี่เลยห้องเก็บของนะคะ กว้างแบบนี้นะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะคะ บอกเลยว่าใส่ได้ถึง 3 ใบสบายๆเลยนะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ อยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่เติมลมนะคะ สตรีมยางอยู่ครบแบบนี้เลย เครื่องมือแม่แรงมีให้ก่อนส่งมอบไม่ต้องห่วงนะคะ เรามากันแบบครบๆอยู่แล้ว ตัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงท้าย ไม่มีขยับไม่มีแกะนะ เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับรองซื้อรถกับเราไม่ต้องหนักใจนะคะ โลโก้ด้านหลังไฟท้ายสวยๆ โลโก้ Yaris Ativ อยู่ครบนะคะ คันนี้ได้เลขทะเบียน 3 ตัว เป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วก็ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะ 369,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7 ใบเทาตลอดอายุสัญญานะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ได้รถปี 2021 ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะคะ กับรถที่เป็นรถประหยัดน้ำมัน ได้แบรนด์หลักไม่ต้องเอาเงินมาให้วันรับรถนะคะ รับรถกลับไปขับฟรี 45 วันจัดให้ด้วยนะ ใครมองหาอยู่ฝากคันนี้ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้า และอย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจบริษัท Thorauto ของเราไว้ทุกช่องทางด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ รถที่เรามาอัปเดตกันทุกๆวัน เพราะใน 1 วันนะ ซื้อรถเข้าใหม่เยอะมากๆเลย ฝากด้วย Thorauto สวัสดีค่ะ